ได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลไกล ได้เพียงแต่มองจากในเงา เฝ้าดูเรื่องราวผู้คนล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลยฉันทำได้เพียงในความฝันปลอบใจในค่ำคืนโน้ แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไปเพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเป็นได้แค่เสียงเบาๆในยามรำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอหนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอ แล้วก็คงสลายไป แม้มันจะมีอยู่บางครั้ง ที่เราเผอิญได้ใกล้กัน สายตาจากเธอก็มองข้ามผ่านไปอยู่ทุกที แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไปเพื่อจะรับรู้ เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักครั้งเป็นได้แค่เสียงเบาๆในยามรำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอ แล้วก็คงสลายไป